มาดูนะครับหลังจากที่ถ่ายน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายไปแล้วนะครับ รอบนี้มาถ่ายที่ศูนย์เชลเหมือนเดิมนะครับ การเข้าเกียร์นี่จะเป็นยังไงครับอาจจะสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอรถว่างสักครู่หนึ่งครับ มาถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์เชลนะครับพระราม2ที่เก่าเจ้าประจำครับ รอบนี้ใส่3นะครับ อันนี้ก็เสียงเข้าเกียร์นะครับ อันนี้คือ GL4 ของ Twister เหมือนเดิมครับ เกียร์ 4 เข้าง่ายครับ มันจะเป็นช่วงใหม่ๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ให้ดูตรงเฉพาะตอนใส่เกียร์เท่านั้นนะครับ อันนี้รถยังเคลื่อนอยู่นะครับรถยังเคลื่อนอยู่ นะครับใครที่อยากใช้ Twister ครับเกียร์ 5 เป็นไงลองดูเกียร์ 5 ครับ เกียร์ 5 เข้าง่ายนะครับ ปกติครับเกียร์ 6 ก็เข้าง่ายนะครับ เกียร์ 5 ครับเกียร์ 4น้ำมันเกียร์ควรเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะครับ 30,000 โล เนี่ยครับอยู่ตรงปั๊มเชลนะครับปั๊มเชลตรงพระราม 2 เรานะครับใครที่อยากจะมาถ่ายก็มาถ่ายที่นี่นะ ผมตอนนี้ผมใช้ 80W90 นะครับของเฟืองท้ายแล้วก็ ของเกียร์ใช้ 75W85 ของ Twister นะครับ ก็ลองมา 2 แบรนด์แล้วมันก็ไม่เป็นไรนะครับน้ำมันเกียร์ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ นะครับแล้วก็ น้ำมันเกียร์ของ Twister ใช้ GL4 นะครับ 75W85 นะครับใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับในตะกร้านะครับ ก็รีวิวเลยว่าการใช้งานดีนะครับผมใช้มาผมก็ไม่เป็นไรแต่คันนี้ผมใส่จนล้นแล้วนะล้นแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปเต็มนะครับคลิปเต็มของการถ่ายน้ำมันเกียร์ชุดนี้จะลงให้ท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกัน จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ